สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ฟิโบเก้านะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตกราฟ bitcoin นะครับ หลังจาก ผ่านข่าวนะครับ การลดดอกเบี้ยนะครับเนาะของอเมริกานะครับ ก็หลังจากเมื่อวานนะครับ ก็ผันผวนเอาเรื่องนะครับ แล้วก็ ภาพรวมต่างๆนะครับ ประมาณตีสองนะ ผมก็ไม่ได้ไปทำคลิปทำไลฟ์อะไรมาฝากหรอกนะครับ เพราะว่าลำพังตัวเองกับทีมเทรดก็จะหลับในกันอยู่แล้วนะครับ เมื่อวาน ประมาณตีสองนะครับ ถ้าจำความได้ก็คือราคาเนี่ยยังไม่ไปไหนนะครับ ซึมลงซึมลง นะครับ แต่ไม่หลุดฐาน สี่สี่สองสอง นะครับ ซึ่งสำหรับ Ethereum เนี่ย ลง ลงแรงในในช่วงหน้าข่าวนะครับ แต่ว่าในช่วงหลังจากที่เจอโรมขึ้นมาพูดนะ ราคาก็เริ่มมาเหมือนจะยืนได้แหละ นะครับ ซึ่งเมื่อวานก็ได้เข้ากันมาแถวนั้นนะครับเนาะ แล้วก็มาวิ่งเอาตอน ตีตีห้าได้นะครับนะตัวใครตัวมันเลยนะ นะครับตีห้าวิ่งก็อยู่กันทั้งคืนนะ ใช้คำว่าโต้รุ่งได้เลยนะครับ แต่ผมหนีไปนอนก่อนละนะครับ ไม่ไหวนะครับนะ แล้วก็ตัวเทรดนะครับนะ ในในวันนี้นะก็หลังจากข่าวเนี่ยก็เอามาวิเคราะห์ต่อนิดนึงนะครับ วันนี้ก็มาพูดถึง Ethereum Bitcoin Altcoin ต่างๆนะครับว่า มันใกล้หรือยังนะครับ แล้วมันจะวิ่งอีกกี่เดือนเนี่ยถ้ามันเป็นอย่างนี้นะครับ สรุปนะ จากข่าวเมื่อวานนะครับ โดยรวมนะครับถ้าเอาที่คณะกรรมการโหวตนะครับนะน่าจะมีการลดดอกเบี้ย อันนี้เป็นแค่คาดการณ์เฉยๆแล้วมั้งนะครับ เท่าที่ผมอ่านผ่านมานะ ก็คือมันตั้งเป้าไว้ที่สามครั้งนะครับในในในหลังจากนี้นะครับ แล้วก็ต้องมาดูเรื่องอ่ารายงานสถิติ ต่างๆนะครับ แต่เอาจริงๆก็คือมันก็ต้องอ่าว่ากันเดือนต่อเดือนอยู่แล้วใช่ไหมมันก็แค่พูดหน้าข่าวเฉยๆนะครับนะแต่มันจะหยุดลดดอกเบี้ยหรือว่าจะขึ้นดอกเบี้ยเมื่อไหร่มันก็น่าจะทำได้อยู่แล้วล่ะแต่มันเป็นแค่ประชุมเฉยๆไง นะครับแต่ถ้าภาพรวมนะครับ อย่างที่วิเคราะห์ไปเมื่อวานนะครับการลดดอกเบี้ยปีนี้เนี่ยมันมีความคล้ายคลึงนะครับกับสี่ปีก่อนแต่ว่ามันไม่ได้ยับเหมือนสี่ปีก่อนที่เกิดโควิดใช่ไหมนะครับอันนี้แค่ตลาดแรงงานนะครับนะมันพุ่งสูงแต่เกือบล้านแต่ครั้งสี่ปีในอดีตมันแตะสิบล้านเลยคนละเรื่องกันเลยนะครับนะแล้วก็รอบนี้นะครับมันดูไม่ได้ร้อนแรงขนาดนั้นตลาดไม่ได้ร้อนแรงเจอโรมก็เลยไม่ได้พูดอะไรที่ร้อนแรงเลยทำให้ตลาดเนี่ยนะครับเล่นงานได้ง่ายนะแต่โดยรวมลดดอกเบี้ยไปแล้ว ศูนย์จุดสองห้า นะครับนะยังไงเนี่ยการลดดอกเบี้ยมีผลต่อคริปโตเคอเรนซีอยู่แล้วนะครับนะการลดหนึ่งเดือนก็ให้ขึ้นหนึ่งเดือนได้แหละ นะครับมันก็จะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาโดยรวมระยะระยะทางของ เอาเฉพาะเดือนนี้ก่อนนะครับเดือนอะไรวะเนี่ยเดือนกันยาถึงตุลาเนี่ยยังไงมันก็ขึ้นอยู่แล้วนะครับดูจากทรงแล้วยังไงก็ขึ้นอยู่แล้วเพราะมันลดดอก นะครับแล้วครั้งหน้านะครับเดี๋ยวต้องมารอดูว่าอ่า การปรับลดดอกนะครับ จะมีผลต่อตัวเลขเศรษฐกิจยังไงนะครับ ถ้าเกิด ตลาดแรงงานนะครับยังยังยังไม่ได้เป้านะครับ ก็อาจจะฉีดยาแรงนะครับ อาจจะเป็นลด ศูนย์จุดห้า แต่อันนี้ก็มันเป็นเรื่องของหน้าหน้างานนะ แต่โดยรวมผมว่า ศูนย์จุดสองห้า ไปเรื่อยๆก่อนจนกว่านะในมุมมองของผมนะ ผมคาดว่าเฟดมันจะ ศูนย์จุดสองห้า ไปเรื่อยๆ จนกว่า เงินเฟ้อมันจะกลับมาดีดแรงนะครับ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะครับ ดอกเบี้ยขาลงก็เหมาะสมนะครับ แต่ว่ามันจะมันจะคงไม่เกินไม่เกินธันวาหรอกนะครับนะที่มันจะต้องมีกลิ่น มีอะไรตุ่ๆออกมาทำให้ตลาดเนี่ย sell สวนนะครับนะต่อให้ลดดอกเบี้ยก็ sell นะก็มันก็ไม่ต่างจากการจบรอบของ Altcoin Season หรือการจบรอบของ Bitcoin Ethereum นะครับ เพราะมันไม่เคยเกิน หนึ่งจุดแปด หนึ่ง อ่า หนึ่งปีแปดเดือนไม่เคยเกินนะครับ ตามสถิติแล้ว หนึ่ง ปี หก เดือนก็ถือว่าเยอะเกินแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าไปกาวเกินนั้นนะเอาสถิติว่าก่อนนะครับนะตุลาพฤศจิกาธันวาสามเดือนอันตรายที่เราจะต้องขายทำกำไร นะอย่างเช่นอ่า Ethereum BTC มันจะไม่จบรอบ เพราะว่ามันจะวิ่งนะครับขึ้นลงขึ้นลงเพื่อทำอ่าทำกำไรให้ฝั่งอ่าพวกเหรียญ layer หนึ่ง layer สองนะครับ คิวต่อไปก็เป็นเหรียญมีมอย่างเงี้ยนะครับ มันเลย มันมันมันน่าจะทำให้อ่ามุมมองการเทรดในปลายปลาย season มันจะยากขึ้นนะแต่โดยรวมก็ตั้งแต่ตุลาไปก็เริ่มจับตาแล้วล่ะนะครับนะลุกช้าได้จ่ายรอบวงนะ นะครับ ก็สำหรับ Ethereum เนี่ยไข่เจียวปูไม่มานะ อ่าพอผ่านข่าว ดอกเบี้ยนะครับ ไข่เจียวปูไม่มานะครับ แล้วก็ สี่สี่สองสอง เอาอยู่ถึงแม้มันจะมีแท่งหนึ่งนะครับ ไอ้แท่งเนี้ยนะ ทีมเทรดผมเนี่ย เข้าเทรดกันเมื่อช่วงอ่า อ่า สองสามวันก่อนที่ สี่สี่สองสอง แล้วก็ เอส แอล แถว สี่สี่สองสอง นะปรากฏว่าเมื่อวานตอนทุบหน้าข่าวนะครับ มันลงไปถึง สี่พันสี่ร้อย นะครับ คือไม่โดนกันสักคนเลยนะครับ งงไหมนะ มันอาจจะไม่ถึงคิวหรือเปล่านะครับนะมันมันไม่โดนล้างกันสักคนเลยนะครับ นะ เอส แอล ก็ยังอยู่กันครบ สี่สี่สองสอง ก็ดีดขึ้นมานะครับ เอาง่ายๆตอนนี้ Ethereum เนี่ยติดต้าน สี่หกหนึ่งหนึ่ง นะครับ เป็นต้านที่ ใช้มุมมองคำว่า ปากทางเข้าไป test line แล้วกันนะ ซึ่งเดี๋ยวมันก็คงผ่านได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้หลุดฐาน สี่สี่สองสอง เหมาะสมมากนะครับ ถ้าจุดนี้ทะลุขึ้นไปได้นะครับ น่าจะไปแตะแถว สี่พันเก้าร้อย ถึง ห้าพันหนึ่ง new high ก่อน แล้วก็ย่อลงมาที่ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับ แล้วก็น่าจะวิ่งแนวแนวนี้ sideway up นะครับ แล้วก็เป็น uptrend ขึ้นไปในคลื่นใหญ่นะครับ ซึ่ง Ethereum มาค่อนข้างแรงนะ อย่างเช่นจุดเข้าในตอนนี้เนี่ยดักอะไรไม่ได้ ถ้าไม่ดัก สี่หกหนึ่งหนึ่ง ก็ต้องไปรอดักที่ สี่ห้าหกสี่ นะครับ ก็จะเป็นแผนแผนดักดัก future นะสาย เอส แอล ยิงสั้น นะครับ มันไม่ได้มีอะไรนะครับนะมันไม่ได้มีอะไร ก็ถามว่าเทรดยากไหมก็ยากนะครับ ถ้าเราเข้ามาในจังหวะที่ไม่ถูกนะครับ เราก็จะโดน เอส แอล อยู่นั่นนะครับนะแต่ใครที่เข้ามาลึกๆก็สบายใจนะครับนะแต่ว่าก่อนสบายใจลึกๆเขาก็เป็นแบบตอนนี้มาทั้งนั้นแหละนะครับ นั่นก็คือความผันผวนนะครับเลยทำให้การเทรดเนี่ยมันยาก แต่ผ่านความยากได้ก็สบายเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย Ethereum นะครับในตอนนี้นี่ใกล้ถึงเป้าหมายจะบินละนะครับส่วน BTC นะครับเดี๋ยวไปวิเคราะห์ให้ ผมจะโดดข้ามไปที่ไอ้ total สามนะครับ ซึ่งเป็นตัวตึงชี้วัดนะครับ ตัวอื่นๆที่ไม่นับรวม Ethereum ก็คือ altcoin นั่นเอง นะครับ ซึ่งตอนนี้นะเหลืออีกก้าวเดียวเท่านั้นนะครับ มันเหลืออีกนิดเดียวเท่านั้นนะคือตอนนี้มัน test เส้น เส้นเทรนใหญ่นะคือ test หลังคาแล้วนะครับ จะทะลุหลังคาขึ้นไป ถ้าเกิดทะลุหลังคาขึ้นไปก็คืออ่า market cap ประมาณอ่าหนึ่งหนึ่งแปดขึ้นไปเนี่ยนะครับ หรือ หนึ่งหนึ่งเจ็ด ขึ้นไปเนี่ย ทะลุ หนึ่งหนึ่งเจ็ด ขึ้นไปได้เนี่ยนะเอาคอยก็จะขยับฐานนะครับ จะขยับฐานกันเยอะเลย โดยเฉพาะพวกเหรียญ ยอดฮิตอย่างเช่น บี ซี เอส นะครับ เอ แวก NEAR SOL นะครับ แอล ที ซี ADA อะไรพวกนี้เหรียญยุคเก่าๆ เอ็กซ์ อาร์ พี พวกนี้ มันจะวิ่งอีกเป็น สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นู่นนะครับนะอันนั้นยังน้อยนะ คือหมายถึงแค่เบรกนะครับ แค่เบรกเส้นเทรดนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้นะครับอยู่ปากทางแล้วนะครับนะอ่าปากทางแล้วนะครับนะรถแห่พร้อมยังนะครับรถแห่พร้อมยังนะรถแห่นี่พร้อมแล้วนะครับ รถแห่ใกล้จะพร้อมละเอาผมจะไปวิเคราะห์ bitcoin ก่อนไม่ทันแล้วล่ะ วิเคราะห์ไปก็แค่นั้นนะนะ ก็ขอเป็นฐานเล็กแค่แล้วกันนะ ฐานเล็กแล้วกัน เอาฐานใหญ่แล้วกันนะ ก็สำหรับ bitcoin เนี่ยนะครับ ถ้าเอามุมมองภาพรวมต่างๆในตอนนี้นะครับ เท่าที่ดูก็คือไอ้ไอ้จุดเนี้ยนะครับ ถ้า เอาเป็นอะไรดีเส้น เส้นแนวโน้มแล้วกันนะ เส้น curve แล้วกันนะ เส้น curve แล้วกัน นะครับ เส้น curve ยอดฮิตเส้นเนี้ย เส้น curve เส้น curve ก็คือ มันหลุด นะคือเพื่ออะไรก็ไม่รู้เนี่ยเพื่ออะไรก็ไม่รู้มันหลุดนะครับดูทรงแล้วมันเหมือนมันหลุดนะแล้วก็พอมันทะลุหนึ่งหนึ่งสี่ห้าห้าศูนย์ขึ้นมามันเป็นอีกเรื่องไปเลยนะครับ ก็เป็นการขึ้นมาฟอร์มตัวว่าเออเนี่ยยังมีโอกาสเข้าไปอยู่ในเทรนขาขึ้นนะครับเนาะเพราะว่าปากทางตรงนี้เนี่ยถ้าเอาจริงๆก็คือมันมันอ่ามันต้องดูแบบแนวลอการิทึมก็ได้นะครับอ่ะ ไหนๆก็มาละนะครับ มันทรงมันจะไม่ค่อยสวยละมันเริ่มหย่อยลงมาละแต่พอมันกลับขึ้นลู่ทางเดิมเนี่ยเท่ากับว่าถ้าเกิดทะลุหนึ่งหนึ่งแปดห้าเก้าสามขึ้นไปเนี่ยนะครับ มันก็จะกลับขึ้นสู่เส้นทางขาขึ้นที่แข็งแกร่งนะครับเนี่ย ก็กลับขึ้น uptrend เพื่อลุ้น new high ต่อนะครับ ภาพรวม week มันอาจจะใหญ่ก็ดูเป็นนี้แบบนี้ก็ได้ เอาง่ายๆอาจจะวัดจากคลื่นสี่ นี่นะครับ คือถ้าเราดูภาพรวมที่มันดีตรงนี้เสร็จขึ้นมา test ตรงนี้เสร็จใช่ไหมพอมันลงมาหนึ่งศูนย์เจ็ดแล้วมันไม่หลุดใช่ไหมนะครับเอ่อพอมันถ้ามันหลุดเนี่ยมันจะเป็นอีกอาการหนึ่งก็คือเป็นเป็นมุมมองของ downtrend นะครับ BTC downtrend ใช่ไหมแต่ว่านี่มันไม่หลุดแล้วมันกลับขึ้นฐานอ่าตรงนี้มาได้ละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วตรงนี้จุดที่มันอ่าขึ้น test ฐานนะครับ เท่ากับว่าถ้ามันทะลุหนึ่งหนึ่งแปดห้าเก้าสามเนี่ยมันจะกลับ ขึ้น uptrend นะครับเนาะแล้วก็ new high นะครับก็คือหนึ่งสองเก้าสามเจ็ดห้าเนี่ยเป็นเป้าหมายล้าง short นะครับ ถ้าเกิดมันทะลุหนึ่งหนึ่งแปดห้าเก้าสามแล้วขึ้นไปสูงกว่าหนึ่งสองเก้าสามเจ็ดห้าเท่ากับว่ามันกลับเข้าฐานเต็มๆเลยนะเนี่ยนะครับมันก็จะออกรูปแบบนะคล้ายๆกับปีก่อน นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ คล้ายๆกับปีก่อนเลยนะครับ นี่ก็คือตรงนี้นะ ก็คือคลื่นสี่ นะครับ เราก็วาง uptrend ไปหลุดมาเหมือนกันนะ พอหลุดเสร็จเนี่ยก็เลี้ยวกลับมา test นะครับ จุดหลุดนะพอยืนได้เสร็จก็ขึ้นไปอีกนะครับทำ new high นะครับพอ new high ย่อ test อีกไม่ ย่อ test อีกไม่ได้หลุดลงมาต่ำกว่าจุดที่มัน breakout ขึ้นไปเนี่ยมันก็ไปขึ้นไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวก็ทรงเดียวกันนั่นแหละนะครับนะคลื่นใหญ่เป็นตัวอย่างให้ดูแล้วนะครับ เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคลื่นคลื่นเล็กตรงนี้จะเป็นคลื่นสุดท้ายที่ขึ้นไป นะครับ เนาะสำหรับ บี ที ซี ก็ประมาณนั้นนะครับ อีกประมาณเดือนสองเดือนสามเดือนเนี่ยคิดว่ามันจะไปได้ถึง สองแสนหรือเปล่าผมมองว่าไม่น่าถึงนะ นะครับถ้าเราวัดจากเปอร์เซ็นต์มันก็ประมาณแสนเจ็ดนะครับที่เคยวัดให้ดูนะ แสนเจ็ดก็หรูแล้วนะจากตอนนี้แสนต้นๆมันขึ้นไปถึงเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะถ้าซื้อซื้อในหลักแสนนะ นะครับก็ถือว่ากำไรเยอะนะ ก็จะประมาณนั้นนะเอาคอยเอาคอยจะไปไปพูดเหรียญเหรียญไหนดีนะครับ อ่าจะไปพูดเหรียญไหนดีนะครับ ก็ ส่วนใหญ่นะครับ ผมก็จะเอาตัวตึงๆมาฝากแล้วกันนะ วันนี้นะครับ เอ แวก นี่ไม่พูดแล้วเนาะนะครับ เพราะว่าเราตามมาตั้งแต่ ยี่สิบ กว่าต้นๆนะ มันเป็น signature นะครับ ทุกๆปีนะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี หรือทีมเทรดนะครับ ส่วนใหญ่นี่เกิน หมื่นเปอร์เซ็นต์ นะ พอจบ season นะครับ หรือจบคลื่นใหญ่ๆนะครับ ทุกคนนี่ไม่ว่าจะได้ long หรือ short ก็เกิน หมื่นเปอร์เซ็นต์ หมดนะครับ เป็น signature อยู่แล้วตัวนี้ เดี๋ยวค่อยว่ากันหน้างานนะ ตอนนี้ไม่ไม่อยากไปพูดกับมันละ จะไป NEAR ดีกว่านะครับนะ NEAR ก็เป็นเหรียญที่ติดหนึ่งในห้า top เอ ไอ นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลมาให้นะครับนะว่าโปรเจกต์มันนะครับ ระบบการทำงานของ NEAR เนี่ยมันสุดยอดแค่ไหน นะครับ แล้วก็หนึ่งในห้าเนี่ยสำหรับผมมองว่ามันเป็นตัวตึงที่สุดในสาย เอ ไอ นะครับ เพราะมันเป็นเหมือนรากฐานของคริปโต เอ ไอ เลยนะครับนะวันนี้อาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่ผมต้องไปเรียบเรียงข้อมูลนะครับ มาให้เป็นโพสต์หน้าเพจแล้วกันนะนะครับสำหรับ NEAR เนี่ยนะภาพรวมนะครับ NEAR เนี่ยตอนนี้นะครับถ้าเป็นเทรนใหญ่เนี่ยนะครับจุด breakout trend ใหญ่ก็คือเกิน สี่จุดสี่จุดเจ็ด นะครับประมาณ สี่จุดเจ็ด สี่จุดหก เนี่ย มันก็จะ breakout trend ใหญ่นะครับขึ้นไป นะครับซึ่งจุดนี้นะครับ NEAR โตได้ถึง ยี่สิบสอง ดอลนะครับ เป็นอย่างต่ำนะครับ ยี่สิบสอง ดอลเป็นอย่างต่ำถ้าถามว่ามันโตกี่เปอร์เซ็นต์หลังจากนี้ ก็ประมาณ พันสามร้อย ไม่ขี้เหร่นะ พันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่ขี้เหร่เลยนะ คือมันมันเป็นไปได้ อยู่แล้ว ใน season นะครับก็ลุ้นกันไปเนาะ ก็ พอเข้ามาดูในภาพเล็กเนี่ยมันมันออกลูกมุมมองของ Head and Shoulder นะครับโดยมี neckline เป็น downtrend นะครับแล้ว neckline เป็น downtrend เนี่ยตอนนี้กำลังจะ break out นะครับ นะกำลังจะ break out เพราะทีมเทรดก็เข้ากันมาหมดแล้วมั้งนะครับนะ แล้วก็มันยังไม่ได้ไปไหนไกลนะวันนี้ก็เลยเอามาคุยให้นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับสตาร์ทแถว สองจุดสองจุดแปดเจ็ดเจ็ด นะครับเป็นจุด break out นะครับเนาะ break out Fibo ส่วน break out trend neckline นะครับก็คือ สองจุดเก้าหก นะครับตอนนี้ก็ โผล่หัวขึ้นมาละนะครับเนาะก็ถ้าเป็นไอ้ head and shoulder นะวัดจากฐาน neckline เนี่ย โดยรวมเนี่ย เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะถ้ามาวางจุด break out เนี่ยนะครับก็จะขึ้นมาทดสอบเส้น trend downtrend ใหญ่พอดี ก็แถวแถว สี่จุดห้า ซึ่งตอนนี้มัน สองจุดเก้า นะครับยังโตได้อีกเยอะเลยนะครับสำหรับ เนี่ยนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ สำหรับภาพรวมนะครับ แต่มันจะมีอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่เป็นสุดยอดโคตรกาวนะครับ แล้วก็สะสมคนดอยเยอะที่สุดนะผมจะมาวิเคราะห์ให้อีกเหรียญหนึ่งแล้วกันเนาะนะครับ ก็คือเหรียญ เอ ดี เอ นะครับนะใครไม่เคยดอยตัวนี้นะครับ ไม่แปลกเลยนะครับนะใครก็เคยดอยนะครับ ซึ่งดอยมัน มันค่อนข้างจะเล่นนานเกินนะ เพราะว่าเหรียญนี้นะครับเป็นสุดยอดเหรียญเหรียญที่อ่าสำหรับผมก็คือกากสุดๆนะครับเนาะก็ เอามาพูดคุยนะครับนะเอามาทับถมมันสักหน่อยนะครับนะ ก็ภาพรวมต่างๆเนี่ย ถ้าทะลุไปยืน ศูนย์จุดเก้าแปดหนึ่งสอง ได้เนี่ยนะครับมันถึงจะสดใส นะคือผมเอาฐานฟิโบใหญ่เนี่ยในฐาน สามจุดแปด ดอลเนี่ยนะครับเป็นฐานที่ในอดีตเขาเล่นกันนะครับ เป็นฐานในอดีต แต่ไปไม่จบในในอดีตนี้ไปไม่ถึงนะ โดนทุบซะก่อน นะครับเกิดแนวรับที่หนึ่งนะครับแล้วก็แนวรับที่สองเนี่ยกำลังจะเกิดนะครับแนวรับที่สามตรงนี้เนี่ยอุ้ย ตรงนี้เนี่ยอุ้ยไม่ตรง นะครับ มันจะต้องลากตรงนี้ขึ้นไปจนถึง หนึ่งจุดห้า ก่อนนะแล้วก็ทำทรง sideway down อย่างนี้ทุกครั้งที่มันมาแตะ สามจุดเจ็ดห้า Fibo มันจะทรงนี้กันทุกตัวแหละ นะครับแล้วก็เบรกขึ้นนะครับก็นี่ก็จะเป็น sideway ใหญ่อีกทีนึงนะครับในกรอบนี้นะแล้วปลายทางเนี่ย สามจุดสาม เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับสำหรับ เอ ดี เอ เนาะสะสมพลังมาโคตรแรงเลย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดทะลุเทรนใหญ่จะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปดหนึ่งสอง นะครับภาพรวมในตอนนี้ เอ ดี เอ พยายามยืน ศูนย์จุดแปดแปด นะครับ ศูนย์จุดแปดแปด ถึง ศูนย์จุดเก้า นะครับนะในตอนนี้ก็แนวรับนะครับเป็นแนวรับที่ ควรจะรับให้อยู่นะรับไม่อยู่ก็กาโคตรนะครับ ก็จะประมาณสำหรับ เอ ดี เอ เนาะ นะครับ มันเหมาะสำหรับสาย น้ำเย็นนะนะนะครับ สายน้ำเย็นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยว ถ้ามีตัวไหนเด็ดๆนะครับนะผมจะมาฝากอีกนะครับนะซึ่งรอบหน้าเนี่ยนะถ้าใครอยาก สนใจเหรียญไหนนะครับเนาะก็ลองคอมเมนต์มาดูนะถ้าผมน่าสนใจผมจะลงคลิปให้แล้วกันเนาะก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้มีประมาณนี้สวัสดีครับ